EP 1 ตัวอย่างการคำนวณ ภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา โจทย์ในวันนี้คือ พนักงานเงินเดือน 70,000 บาท ไม่มีเงินได้อื่นแต่มีบุตร1คน มีคู่สมรสไม่มีเงินได้ และประกันชีวิต 200,000 บาท ต้องเสียภาษีหรือไม่ เรามาดูตัวอย่างการคำนวณกันครับ โดยในกรณีนี้ เราต้องคำนวณจากฐานเงินเดือน และการลดหย่อนต่างๆ ที่มี คือพนักงานมีเงินเดือน 70,000 บาท คูณ 12 เดือน รายได้รวมทั้งปีของพนักงานคือ 840,000 บาท ถัดมาเรามาดูขั้นตอนการคำนวณภาษีกันครับ โดยพนักงานมีเงินได้ 840,000 บาท หักค่าใช้จ่าย 100,000 บาท เหลือ 740,000 บาท ส่วนการหักลดหย่อนในกรณีนี้ มีลดหย่อนผู้มีเงินได้ 60,000 บาท ลดหย่อนบุตร 30,000 บาท ลดหย่อนคู่สมรส 60,000 บาท ลดหย่อนประกันสังคม 9,000 บาท และลดหย่อนประกันชีวิต 100,000 บาท รวมลดหย่อนทั้งสิ้น 259,000 บาท ดังนั้นพนักงานจะเหลือเงินได้สุทธิอยู่ที่ 840,000 บาท ลบ 100,000 บาท ลบ 259,000 บาท เท่ากับ 481,000 บาท หลังจากได้เงินได้สุทธิแล้ว เราจะใช้วิธีคำนวณภาษีตามขั้นบันได โดยไปเทียบกับตารางอัตราภาษี โดยแยกรายได้ 481,000 บาทออกเป็นช่วงๆ ดังนี้ครับ ดังนั้นภาษีที่ต้องจ่ายทั้งหมดคือ 7,500 บาท บวก 18,100 บาท เท่ากับ 25,600 บาทต่อปี หรือประมาณ 2,133.33 บาทต่อเดือนครับ สำหรับ HR ที่กำลังมองหาตัวช่วยในการคำนวณเงินเดือน ภาษี ประกันสังคม ขอแนะนำ Bplus e-HRM ตัวช่วยที่จะทำให้การคำนวณเงินเดือนเป็นเรื่องง่าย พิเศษ ทดลองใช้ฟรี 30 วัน สแกนเลย